วิธีต้มไข่เป็ดให้เป็นยางมะตูมทำยังไงมีคนถามเข้ามาอีกแล้วนะครับและแจ็คก็เคยทำคลิปไปแล้วด้วยแต่วันนี้ไหนๆก็ต้มแล้วนะครับจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งวิธีการต้มไข่เป็ดกับไข่ไก่ใช้เวลาเท่ากันเลยครับถ้าดูและทำตามคลิปนี้รับรองว่าต้มออกมาจะได้แบบนี้เลยเป็นไข่ยางมะตูมเยิ้มๆแบบนี้ครับแจ็คต้มโดยใช้ไฟค่อนข้างแรงให้น้ำเดือดแบบนี้นะครับและใช้ไข่เป็ดทั้งหมด4ฟองอุณหภูมิไข่ปกตินะครับไม่ได้เป็นไข่ที่นำออกจากตู้เย็นและไม่ต้องกลัวว่าไข่จะแตกใส่ลงไปได้เลยครับถ้าเป็นไข่ที่นำออกจากตู้เย็นเนี่ยระวังไข่จะร้าวและเวลาในการต้มอาจจะต้องเพิ่มครับพอใส่ไข่ลงไปแล้วให้เราคนแบบนี้นะครับและอย่าลืมจับเวลาด้วยใช้เวลาทั้งหมด6นาทีในการต้มและให้เราคนแบบนี้เป็นเวลา1นาทีเพื่อให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางทำเสร็จออกมาแล้วจะได้สวยครับแจ็คคนไข่แบบนี้ประมาณ1นาทีถึง1นาทีครึ่งนะครับแล้วก็หยุดได้เลยทีนี้ให้เราต้มต่อจนกว่าจะครบ6นาทีส่วนไฟก็ใช้ไฟค่อนข้างแรงแบบนี้ครับพอต้มครบ6นาทีแล้วให้เราตักไข่ขึ้นมาพักในน้ำเย็นไข่แดงของเราจะได้ไม่สุกต่อตัวไข่แดงจะได้เป็นยางมะตูมเยิ้มๆเลยครับไม่ต้องรอให้ไข่เย็นสนิทเราสามารถนำมาปอกได้เลยไข่แจ็คในวันนี้ขาวและเปลือกร่อนดีมากๆเลยครับทำให้เราปอกง่ายและไข่ออกมาสวยทีนี้มาผ่าดูไข่แดงด้านในครับ เดี๋ยวดูว่าจะเยิ้มแค่ไหนนี่ครับเยิ้มๆแบบนี้เลยนะถึงกับไหลเลย สวยมากๆครับอย่างที่ทางบ้านถามมานะครับว่าไข่เป็ดใช้เวลาเท่าไหร่แจ็คตอบตรงนี้เลยครับใช้เวลาทั้งหมด6นาทีจากน้ำเดือดนะครับน้ำเดือดๆใส่ไข่อุณหภูมิปกติลงไปคนไข่ประมาณ1นาทีถึง1นาทีครึ่งแล้วก็ต้มให้ครบ6นาทีแล้วเราก็จะได้ไข่ยางมะตูมเยิ้มๆสวยๆแบบนี้เลยครับอย่าลืมนะครับวิธีนี้ใช้ได้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่ทางบ้านลองไปทำตามกันดูครับง่ายมากๆ